พู่กันไหนดีกว่าของสง่ามยุระ ช่วยบอกทีเถิดนะแล้วผมจะให้ของรางวัลก็สง่ามยุระนะเขายอดระเรื่องพู่กันนับเป็นราษฎรคนขยันที่ผลิตพู่กันคนแรกในเมืองไทยนักรบมุจกาศถ้าหากขาดอาวุธที่ดีก็เปรียบเหมือนจิตรกรที่ไร้พู่กันอันถูกมือสง่ามยุระเป็นช่างเขียนจึงรู้จักวิธีสร้างพู่กันที่ละเอียดและทนทานที่สุดเป็นที่นิยมของช่างเขียนโดยทั่วไปแม้แต่เหมเวชกรจิตรกรมือยอดที่เขียนภาพมาตั้งแต่แก่จนกระทั่งหนุ่มช่างเขียนทั้งหลายหลากล้วนเอ่ยปากว่าถูกใจ นักเรียนโดยทั่วไปต่างเลือกใช้พู่กันของสง่ามยุระ พู่กันไหนดีกว่าของสง่ามยุระ ช่วยบอกทีเถิดนะแล้วผมจะให้ของรางวัลก็สง่ามยุระนะเขายอดระเรื่องพู่กันนับเป็นราษฎรคนขยันที่ผลิตพู่กันคนแรกในเมืองไทย